พามาดู ชุดไทยดังไกลทั่วโลกเยอะมากเลยวันนี้ ชุดไทยดังไกลทั่วโลกมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เยอะมากๆอยู่ตรงนี้คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย ชุดไทย ชุดไทยดังไกลมากๆดังไกลระดับโลก ต่างชาติต่างประเทศ ต้องมาเที่ยวมาใส่ชุดไทยท่านผู้ชมโอ้โหเยอะมากจริงๆดูดูดู เขาเจ้ามาเที่ยว ชุดไทยดังไกลมากๆชุดผู้ชายก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหชาวญี่ปุ่นหรือเปล่า ชุดไทยดังไกลมากจริงๆ โอ้โห เขาเจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่ๆเลยเนาะ อยู่วัดอรุณประเทศไทย มีชุดไทยแบบนี้เลย ชุดไหนชุดไหนเขยภูไทก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าชุดไทยดังไกลทั่วโลก ดูโอ้โห ชุดไทยดังไกลจริงๆท่านผู้ชม ดังไกลรอบโลก ดังไปฮอดประเทศนอก ประเทศญี่ปุ่นเกาหลีจีน ประเทศฝรั่ง แต่นานๆที่จะเห็น ชุดไทยคนอเมริกาคนสีผิวมาใส่เนาะ แต่นานๆทีเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ดูดูผู้สาวถ่ายรูป สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆ ประเทศใดเนาะท่านผู้ชมนะหุ่นดีมากๆเลยนะ ก็เจ้ามาเที่ยววัดอรุณประเทศไทย จะให้ดู ทั้งนี้จะแดดแดดหน่อยเนาะ ชุดไทยดังไกลทั่วโลก ก็มีเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ชาวญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่น เขาเจ้าชอบมาใส่ชุดไทยตรงนี้เนาะ ทั้งถนนหนทางทางนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดไทยผู้ชายเนาะ ผู้ชายใส่คนเกาหลี มีคนเกาหลีด้วยท่านผู้ชมเกาหลีญี่ปุ่นนี่ หน้าตาเกาหลีญี่ปุ่น หล่อมากๆ โอ้ action action นี่ไงฝรั่งเขาชอบมาถ่ายมุมนี้นี่ มุมนี้จะเห็นวิวแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่ วิวสวยๆแบบนี้เลย
别人是怎么上去的？顶多上二楼吧，吓人，不上。
ชุดไทยดังไกลระดับโลก ชุดไทยดังไกลจริงๆท่านผู้ชมนี่ ฝั่งทางนี้ก็จะร่มเย็นหน่อยเหมือนกันเนี่ย ดูดูดู คนถ่ายรูปกันใหญ่เลย ชาวต่างชาติเนาะ ชาวต่างชาติเขามาถ่ายรูปกันแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห
Trùng quá nhỉ.
Rõ ràng là nó muốn làm này cho nó rồi.
Được nhưng mà sợ rách.
โอ้โห ชุดไทยทางนี้จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยเนาะ รุ่นใหญ่หน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่เช่าชุดไทยนี่ก็บ่แพงปานใด บ่แพงปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ มุมนี้จะสวยมากคือตรงนี้นี่ จะเห็นพระธาตุฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม มาแอบดูชุดไทยดังไกลทั่วโลก ชุดไทยดังไกลจริงๆ อยู่วัดอรุณเนี่ยครับครับครับดูดูผู้สาวถ่ายรูปวิดีโอ กล้องเขาเจ้าก็สวยงามมากๆเลยนั่นน่ะ ชุดผู้ชายก็มีชุดผู้หญิงก็มี ดังไกลทั่วโลก โอ้โห เขาเจ้าทำได้ทำถึงมากจริงๆ มุมนี้ก็สวยงามมากๆจะเห็นประตูทางออก ของวัดอรุณท่านผู้ชมเห็นดูเดินไปทาง เดินไปทางถนนหนทางอ่ะ โอ้ สุดยอดมากๆเลย เป็นซ่องเลย สุดไทย มาแล้วมาแล้ว ชุดไทยท่านผู้ชม ขออนุญาตมาถ่ายพระกุมารก่อนท่านผู้ชม พระกุมารหรือเปล่าเนี่ยพระอะไรไม่รู้เลยเนี่ยโอ้โห ขออนุญาตนะครับ พระอะไรท่านผู้ชม โอ้โหเป็นลูกกุมารเทพหรือเปล่า แต่ก็บอกว่าเด่นมากๆเลยสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ชุดไทยท่านผู้ชมมาดูชุดไทย สวยงามมากๆสวยงามจริงๆทางนี้ก็คนบ่หลายปานใดเนาะฝั่งนี้ แล้วก็เขาเจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย ฝั่งทางนี้จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา ดูแล้วว่าจะสวยใสสะอาดมากแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้ ชาวต่างชาติ ยืนดูวัดอรุณกัน เยอะมากเลยท่านผู้ชมนี่ ชุดไทย ดังไกลมากๆ ทั้งฝั่งนี้จะเป็นพระปางนาคปก พระปางนาคปกเด้อท่านผู้ชม พญานาค ห้าเศียร เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ เขยภูไทขอจบคลิปแค่นี้ก่อนพอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ